สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่อง พายภูเงิน family ค่ะ ภูเงิน ใบเฟิร์นเป็นไรคะใบเฟิร์น หาอะไร อ้าว ได้กินหญ้าแล้วเหรอ โอ้โหเสียหญ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้อีก สวัสดีครับก่อนเลยภูเงิน เร็วคนเก่งสวัสดีครับ เก็บกินเสร็จหญ้า อาหมูอาหมู อาหมูน้อยภูเงิน มาแล้วมาแล้ว <laughs> บอกให้มาก็มาจริงๆแล้วว้ายหนอนน้อยโผล่ ไปนั่นละ ออกคอกอีกแล้วเหรอ ออกคอกอีกหรือยัง ฮะน้องภู เดินวน อ่าเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งรถขายผลไม้ <laughs> โอ้โหลมเย็นมากเลยวันนี้ หาทางออกคอกนะคะ มันออกได้ไหมล่ะภูเงิน <laughs> น้องภูจะชอบโอ้ยทิ่มตาแล้วนะไม้นะ ออกมาเร็วจะพาไปเอาหญ้ามา คุณแม่สั่งหญ้ามาให้แล้วนี่ ขอบพระคุณไปยังผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่ คอกกี้นะคะที่สั่งหญ้ามาให้ลูกชายนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สั่งหญ้ามาให้น้องภูเงินนะคะขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ อ่ะมาขอบคุณครับคุณแม่ก่อนเร็ว มาขอบคุณครับคุณแม่ก่อน ขอบคุณครับก่อนผมไม่ดื้อนะคะบอกแม่หน่อยเร็ว หาทางออก อ่ะโชว์โชว์ <laughs> เดี๋ยวจะออกคอกนะคะ เราต้อง ดูว่าเขาจะออกได้ไหม ภูมันจะออกได้ไหมล่ะภูเงิน มันออกไม่ได้ภู ออกมาได้ขาหนึ่งแล้ว ออกไม่ได้ลูกกลับเข้าไป เงิน มันออกไม่ได้ <laughs> ดันดันดัน ดันจะออกมาให้ได้นะคะ เอาขานึงมันคาอยู่นั่น เอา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 ทำอะไร เออเอาขาออกไปก่อนเออนั่นแหละฉลาด <laughs> ขาหนึ่งออกทางหนึ่ง ออกมาไม่ได้ หนูจะไปไหน น้องภูจะไปไหนครับโอ้ดูดูว่า จะออกจะออกมาให้ได้นะคะ โอ้โห โอ้ โอ้ตายตาย <laughs> ไม้แค่นี้เอาผมไม่อยู่หรอก พังคอกแล้วโอ้ย ไม้แค่นี้เอาน้องภูไม่อยู่หรอกครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่คอกกี้มากๆเลยนะครับที่สั่งหญ้ามาให้น้องภูเงินแม่ใบเฟิร์นนะคะได้ทานหญ้าหวานๆอร่อยๆนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ออกมาได้แล้วแม่ ออกมาได้แล้ว ออกมาจริงๆออกได้จริงโอ้โหเก่งมาก เราดูเขาจะไปไหนนะคะ หือ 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 ออกมาแล้วไปไหนไปไหน ไม่เอาไปไหน จะไปไหน หูกลางเลยนะคะตอนนี้ จะไปไหน เดี๋ยวดูเขาจะไปไหนนะคะ จะไปเอาหญ้าให้แม่เหรอ ใช่ไหม อ๋อมาบ้านมาบ้าน ดูดูดู ดูภูเงินไม่ทำ ดูดูโอ้โห พี่ควาน เด็กทำลายข้าวของแล้ว ออกมาทีไรเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าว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  อ้าว โอ้แตกหมดแล้ว แตกหมดแล้วนะคะโอ้โห น้องภู โอ้โหไปนู่นแล้ว อ้าวอ้าวอ้าววิ่งไปอะไรฝั่งนู้น ไปนู่นแล้วนะคะ วนกลับมาแล้ว เอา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 รีบแล้วทีนี้ เอารีบแล้ว รีบแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย ออกมาทีไรพังของตลอดเลย ภูเงินเอ้ยเจ้านี่ไม่ค่อยจะสนเลยเนาะ พังนะคะบอกเลยว่าถ้าออกมานี่คือพัง ดูว่าจะไปออกอีกไหมนะคะ <laughs> เด็กกำลังขยันช่วงนี้กำลังขยันนะคะ พี่ควานพี่ควานจะออกอีกแล้ว <laughs> โอ้ยหลัวใส่อึช้าง พังหมดแล้วฝีมือคนเดียวเลย ฝีมือน้องภูเชือกเดียวเลยนะคะ ออกทีไรก็มาทำนี่แหละแต่กล้าหลัวพังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะบ้านน้องภูเงินนะคะที่หนูกำลังไลฟ์นะคะผลไม้นะคะเพื่อหาคะแนน มาต่อเติมออกข้างๆนะคะคุณพ่อคุณแม่คะนะคะตอนนี้ก็มีคะแนนเก็บอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะคะตอนนี้นะคะก็ยังขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่รู้ที่จะร่วมทำบุญนะคะสมทบทุนนะคะเพื่อต่อเติมออกข้างๆให้กับบ้านน้องภูเงินก็กราบเรียนเชิญได้นะคะน้องภูก็ไลฟ์ช่วง ไลฟ์ช่วงหัวค่ำนะคะช่วงทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะคะนี่นะคะก็จะต่อข้างๆตรงนี้นะคะต่อออกตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ขอบพระคุณไปยังนะคะคุณแม่คอกกี้ด้วยนะคะที่ได้มอบหญ้า หวานๆอร่อยๆให้กับน้องช้างได้ทานนะคะป้านยาคือมัดใหญ่เลย อ่ะเอาไปให้แม่เฟิร์นอีกก่อนแต่คุณพ่อน่าจะให้กินไปแล้วแต่คงจะไม่อิ่มเพราะว่า กินเยอะ <laughs> ช้าง แม่ลูกอ่อนก็จะกินเยอะนะคะกินเยอะ อ๋อ มันเป็นตอกด้วยนะ เป็นไม้กินได้อยู่นะคะไม่ใช่เขาไม่ได้เอาไอ้ เอาปอฟางรัดนะคะเขาเป็นตอก อร่อยอร่อยแม่เฟิร์น ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ได้ สั่งหญ้ามาให้น้องช้างได้ทานนะคะ น้องภูก็ทานเหมือนกันเด้อ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องเล็กๆน้องภูเงินด้วยนะคะ น้องภูเงินก็เป็นช่องเล็กๆผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดเห็นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ